สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งต่อพลังงาน อยากจะสื่ออะไรถึงเราในวันที่ 11 เดือน 11 ในวันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพลังงาน Higher Self ครูครูบาอาจารย์ อยากจะส่งต่อพลังงาน บอกถึงตัวท่านว่า ตอนนี้โอกาส ปาฏิหาริย์ สิ่งดีๆต่างๆ กำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณเปิดรับโอกาสนั้น เป็นสิ่ง ใหม่ๆ สิ่งที่ดี งานที่ดี ความประสบสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ วันนี้ขอให้คุณเปิดใจนะคะ ถือว่าเป็นวันในการเริ่มต้น สิ่งดีใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต ที่คุณอาจจะไม่ได้คิดถึง ไม่ได้คาดฝันมาก่อน แต่มันจะบังเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ มีความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง สร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง มีความสมบูรณ์ในทุกๆด้านทุกๆสิ่ง คุณจะเพียบพร้อมทุกๆสิ่ง เพียงแต่ คุณอาจจะต้องพักวางปัญหา บางสิ่งบางเรื่อง ลงไว้ก่อน เพื่อออกค้นหา สิ่งที่จริงๆคุณรู้อยู่แล้วว่าคืออะไร คุณต้องฟังเสียงภายในใจ ให้เวลากับจิตวิญญาณของคุณบ้าง ในการที่จะออก ไปค้นหาความสามารถ คุณอาจจะมีความสามารถพิเศษบางอย่างที่ซ่อนอยู่ แต่คุณรู้ตัวนะคะ จริงๆแล้วรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำให้คุณพัก ให้คุณวาง ปัญหา ต่างๆ แล้วออกเดินทางค้นหาสิ่งเหล่านั้นก่อน ค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณให้เจอ และปลายทางคุณประสบความสำเร็จอย่างมากแน่ๆ งานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ เป็นงานที่ดี มั่นคง ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่ คุณยังมีประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ต้องได้เรียนรู้ มากกว่านั้น ซึ่งไม่ต้องกลัวเลยค่ะ สิ่งที่กำลังจะก้าวเข้าไปสู่สิ่งใหม่ๆ ปาฏิหาริย์ การงาน สิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ครั้งใหม่นี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คือสิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุดสำหรับคุณ คุณอาจจะตกใจ หรือประหลาดใจว่า มีงานแบบนี้ด้วยเหรอ ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้ เปิดใจค่ะ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา มองหาโอกาส ออกไปค้นหาตัวเอง ในขณะเดียวกัน อาจจะต้องวางใจกับปัญหา ใช้เวลา สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ มีบางอย่างที่เป็นปัญหา ที่เป็นอุปสรรค ซึ่งเป็นเรื่องปกติค่ะ ทุกคนจะต้องเจอในชีวิตอยู่แล้ว แต่ณตอนนี้ คุณควรจะวางปัญหาลงก่อน ใช้เวลา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งผ่าน บอกทางหน้าไพ่ว่า ให้คุณค่อยๆ ใช้เวลา ใช้สติปัญญาพิจารณา แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้ปัญหามันผ่านไปได้ อย่างสบายๆ คือปล่อยวาง พักก่อน สงบจิตสงบใจ ให้เวลามันผ่านไป และทุกอย่างจะคลี่คลายได้อย่างน่ามหัศจรรย์ เพราะมีแต่โอกาส มีแต่สิ่งดีๆรอคุณอยู่ คุณได้ไพ่10ถ้วย ไพ่9เหรียญ แล้วก็ไพ่ไม้คทากายสิทธิ์1ไม้ บ่งบอกถึงว่า คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพียงแต่ปล่อยวางปัญหาลงก่อน วันนี้เป็นวันที่คุณต้องตัดสินใจค่ะ เริ่มต้น ในการที่จะทำสิ่งใหม่ๆ เปิดโอกาสให้ตัวเอง ไม่ปิดกั้น ไม่สงสัย ปล่อยจินตนาการ ปล่อยใจ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทาง ท่านจะนำทางไปในทางที่ถูกที่ควร ที่เหมาะสมกับภารกิจของคุณ ที่กำเนิดมาบนโลกนี้ จงเชื่อมั่นในพลังของตัวคุณนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ